2026 Honda Civic รุ่นใหม่มาพร้อมความสปอร์ตที่โดดเด่นและความล้ำสมัยที่ทำให้ตลาดรถยนต์คึกคักมากขึ้นรถรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงหลายด้านตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกเครื่องยนต์เทคโนโลยีความปลอดภัยไปจนถึงฟีเจอร์ภายในที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่อย่างแท้จริงหลายคนรีวิวว่า Civic ปี 2026 มีความลงตัวระหว่างความสนุกในการขับและความประหยัดเชื้อเพลิงทำให้ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม ดีไซน์ภายนอกของ Honda Civic 2026 มาในแนวสปอร์ตล้ำอนาคตไฟหน้า LED รูปทรงเฉี่ยวกันชนหน้าใหม่ ช่องดักลมขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความดุดันให้รถดูเต็มและมีตัวตนมากขึ้นเส้นสายตัวถังคมชัดประตูและกระจกออกแบบให้มีความลู่ลมลดแรงเสียดทานส่งผลให้ตัวรถมีประสิทธิภาพที่ดีด้านความประหยัดน้ำมันล้ออลูมิเนียมดีไซน์ใหม่เพิ่มความพรีเมียมให้รถมองแล้วดูมีราคา ภายในห้องโดยสารใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งรองรับสรีระผู้ขับและผู้โดยสารได้ดีแผงคอนโซลดีไซน์เรียบโก้พร้อมระบบหน้าจอขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่องแอร์ถูกจัดวางให้ส่งลมได้ทั่วถึงเสริมความเย็นสบายขณะเดินทางระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในทุกครั้งที่ใช้รถทำให้การเดินทางเป็นเรื่องสนุกและไม่น่าเบื่อ เครื่องยนต์ของ Honda Civic 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบประหยัดน้ำมันไปจนถึงรุ่นไฮบริดสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงและความประหยัดระดับสุดรถรุ่นนี้ยังให้อัตราเร่งดีเกียร์ทำงานลื่นไหลตอบสนองได้เร็วเวลาแซงหรือออกตัวหน้าสว่างระบบพวงมาลัยแม่นยำทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจทุกโค้งและทุกความเร็ว เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นเช่นกัน Honda Sensing รุ่นใหม่เพิ่มอุปกรณ์ช่วยขับเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันช่วยให้ผู้ขับลดความผิดพลาดเวลาถอยหรือเลี้ยวในพื้นที่แคบทำให้ผู้ขับมือใหม่ขับได้ง่ายขึ้นมาก ด้านฟีเจอร์อื่นๆ ก็ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัตโนมัติปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบช่องชาร์จ USB รอบคันพื้นที่เก็บของกว้างขวางรองรับการเดินทางทุกรูปแบบระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวาช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนสบายอย่างเท่าเทียม รีวิวจากผู้ใช้หลายคนกล่าวว่า Civic ปี 2026 เป็นรถที่ให้ความรู้สึกเหนือกว่าราคาทั้งความปลอดภัย ความสนุกและความสวยงามหลายคนที่เคยใช้ Civic รุ่นก่อนบอกว่ารุ่นนี้สมบูรณ์มากกว่าเดิมหลายด้านครบทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยีที่จัดเต็มมากๆ ส่วนเรื่องราคาคาดว่าจะตั้งราคาให้มือใหม่สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเหมาะกับคนที่ต้องการรถคันแรก หรือคนที่ต้องการอัปเกรดจากรถขนาดเล็กมาเป็นรถที่มีภาพลักษณ์สปอร์ตขึ้น ถ้าใครชอบแต่งรถรุ่นนี้ก็รองรับการอัปเกรดได้ง่ายทั้งช่วงล่างท่อไอเสียและอุปกรณ์เสริมมากมายทำให้ผู้ใช้สามารถปรับรถให้เป็นสไตล์ของตัวเองได้ 2026 Honda Civic ยังเป็นรถที่มีความคุ้มค่าสำหรับครอบครัวขนาดเล็กด้วยห้องโดยสารกว้าง และระบบความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือทั้งยังมีเทคโนโลยีช่วยขับสำหรับการเดินทางไกล จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่หวังจะใช้รถในระยะยาว การบำรุงรักษาของ Honda ก็เป็นอีกจุดที่ทำให้ผู้ใช้มั่นใจเพราะศูนย์บริการหาได้ง่ายค่าใช้จ่ายไม่สูงและอะไหล่มีครบทำให้ใช้งานได้แบบสบายใจไม่ต้องกังวล จากรีวิวทั้งหมดทำให้เห็นว่า Honda Civic รุ่นปี 2026 เป็นรถที่สมควรอยู่ในรายชื่อรถที่น่าซื้อที่สุดของปีทั้งคุณภาพการออกแบบเทคโนโลยีและความสนุกในการขับตอบทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงใครที่กำลังมองหารถสักคัน Civic รุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน การขับขี่ในเมืองของ Civic 2026 ทำได้คล่องตัวมากด้วยพวงมาลัยเบาและการเลี้ยวที่แม่นยำผู้ขับสามารถจอดหรือกลับรถได้ง่ายในถนนแคบๆส่วนการเดินทางไกลก็ให้ความนุ่มนวลลดอาการเหนื่อยล้าได้ดีทำให้ครอบครัวและคู่รักที่ชอบออกทริปจะประทับใจประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมเหมาะกับการใช้ทุกวัน ในตลาดรถยนต์ระดับใกล้เคียง Civic ต้องแข่งกับทั้ง Toyota Corolla Mazda 3 และ Nissan Sylphy แต่ด้วยดีไซน์สปอร์ตฟีเจอร์ที่ให้มาเยอะและความเป็นแบรนด์ Honda ทำให้ Civic มีความได้เปรียบมากผู้คนยังมองว่า Civic เป็นรถที่มีความเท่และมีภาพลักษณ์ที่ดีเหมาะกับวัยทำงานและคนที่ต้องการความภูมิใจเวลาใช้รถ ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage เพื่อรับชมคลิปรีวิวรถใหม่ๆอัปเดตข่าววงการยานยนต์และข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เลยแล้วพบกันในคลิปหน้า ต้องการให้ผมทำ